ลูกพี่แกจะหาตอนะ มีตอยูคาใหญ่ บ่ถึงบ่ลูกพี่ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์นะ โซ่จะตกโซ่จะตกลูกพี่ ว้ามา เข้าเรียบร้อย อืม คือซื้อเนี่ยแม่นบ่ เขาว่ามันอยู่หลังคู่ไหม บ่อยู่ซื้อนี่ล่ะบ่อยู่บ่อยู่นอกปานนั้นเด้มันอยู่ซื้อประมาณนี้ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะต่อ แม่น มันมาพี่ลูกพี่ มันมาพี่ไหม เออ เดี๋ยวเราหาก่อน เออ โดนแล้ว โดนต่อแล้ว เนี่ยมันสิต่อเรื่องกันมานี่ นี่เป็นหนึ่งต่อต่อน้อย นะพี่ อืม รอยกไปเลยพี่น้องอืม อืม ขุดแน่ลูกพี่มันต่อใหญ่เติบอยู่ดิ อืม อืม ดึงเออ อืม เออโอ้ มันใหญ่เด้ลูกพี่งัดอย่างเดียวบ่ อืม เดี๋ยวล้วงก่อน อืม อืม ยืสเออขึ้นแล้วลูกพี่วันนี้ อืม ไปต่ออยู่ข้าพี่น้อง เนี่ยไปเดินต้นไม้ทั้งหมดแล้วโอ้ยมันจะมีโฮมอยู่บัดนี้ อ่า มาหักต้นไม้แล้ว หาแนวกินแขวแล้ว ไม่ห่มอยู่ได้บาดนี่ อืม ถอนรากถอนโคนคุณมาตีลูกพี่ มันคือไปยักต่อแล้วหัน อยู่ต่อนึงคุณนั่นบ่
เอออีกตอนหนึ่ง
มันสามต่อได้เห็นบ่
เออ
ต่อหนึ่งบ่อยู่ผิดดิ
ต่อมีสองต่อ
เนี่ยต่อที่สามตรงนี้พี่
ต่อนั่นเอง
ต่อมันต่อนะต้นอันนั้นแม่ต้นไอ้อันนั้นน้อยแม่บนบนต่ออยู่ค่าได้ต่อนั่น
ต้นต้นบักธิดาเตะ
แม่นต่อบักสิดาต้นยังนี่ล่ะ
มาข้างหน้าเรา
พระแท่นอยู่พี่
เวลา
อ่ะเนี่ยตามมาลูกพี่ อับดุลตามมา นี่ละ นี่ละ เจอแล้วหนึ่งต่อ ต่อสุดท้าย ต่อใหญ่ได้ลูกพี่ ขุดก่อนบ่ขุดกันมา เออขุดหน่อยต่อใหญ่อยู่ดิ ต่ออยู่คาพี่น้องต่ออยู่คาอยู่ต่ออยู่ใส่ต่ออยู่คาอยู่แปลงนั่นล่ะนั่นแปลงต่อต่อออกด้วย ส่วนเจ้าของที่เขายืนคุ้มอยู่เจ้าของที่เขายืน อืม ยืนท่าอยู่ ท่าอยู่ งัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดเอองัดทั้งงัด อืม อืม งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดลูกพี่งัดทั้งงัดไป ไปแล้วลูกพี่ไปแล้ว งัดทั้งงัดไปแล้ว มันมีสามต่อเดี๋ยวพอสามต่อไป นี่ไงมันซื้อยังไง เรือปีเตอร์นี่เด้อ เนี่ยมันอยู่ไหน นั่นแหละ รอสุดท้าย คุณพี่ ต่อใหญ่ได้ลูกพี่ โอ้เดี๋ยวมันแน่นครับ รถสิบล้อเหยียบบดอัด แน่นจริงๆ ลึก ลึก อืม จะแท่งดูพี่จนจะดินจะเทือนเลย อึส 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 งัดทั้งงัดพี่งัดทั้งงัด เอาเลยบัวเอาบัว เอาบัว เอาใส่บัวเอารอยกเลยทั้งหนึ่งเอา เอาบัวเอาเอา อืม อืม ยมเอาเลย เป็นบักขยมเอาเลยเด้พี่น้องเออ เรื่องเราถึงดากขยมเอาเออ แล้วยมมาเลยเออเรียบร้อย ต้องมีลีลาเด้ต้องมีเทคนิคในการยมขยมเด้ อืม เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยสามตัว อืมไปไปถึงใส่ อืม อืม ไปกินพุ่นแล้ว เตะชีวิตไปถ้าเผาท่าน คลิปนี้สิบสี่นาทีหมดไปสามตอนนะพี่น้องนะ ครบเรียบร้อยเดี๋ยวกลูกพี่เราเก็บกบ กบขึ้น มีแต่ตอใหญ่ๆเด้ เออเบิ่งเซลฟี่มัน คือคือบรรยากาศท้องฟ้าคืองามแท้ละว่าเตี้ย <laughs> เซลฟี่ท้องฟ้าบรรยากาศคืองามแท้ละว่า ของที่มันสวยวิวสวยแล้วว่า อ่ะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะให้ปูแล้วเดี๋ยวเหลืออีกภารกิจยังก็คือขุดว่างทอ เดี๋ยวแกกบก่อน ใช้เวลาไปสิบสี่นาทีสามตัว เออคลิปนี้สวัสดีครับ